สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้ว และวันนี้เราก็กลับมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบุ๋มก็มีคีย์บอร์ดจากทาง Nubwo จะมาทำการรีวิวให้ทุกคนดูกัน นั่นก็คือจะเป็น Nubwo X806 Trinx ตัวนี้เลยนะคะทุกคนซึ่งจะเป็นคีย์บอร์ดขนาด 100% นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาแถม keycap สำหรับแต่งคีย์บอร์ดมาให้ด้วยโอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปดูการรีวิวเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูการแกะกล่องกันดีกว่า ว่าภายในกล่องเนี่ยเขาจะให้อะไรมาบ้าง
ซึ่งภายในกล่องเนี่ยพอเปิดกล่องขึ้นมานะคะ ก็จะเจอกับตัวคีย์บอร์ด และก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งาน สวิตช์สำรอง keycap เสริม สาย Type A to Type C ที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap และก็ที่วางมือนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะทุกคนเป็นไงบ้างสำหรับการแกะกล่องเมื่อสักครู่ ต้องบอกเลยนะคะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ให้ของแถมมาแบบครบจัดเต็มมาก ไม่ว่าจะเป็น keycap ไม่ว่าจะเป็นที่ดึงสวิตช์นะคะ ที่ดึง keycap และก็ยังมีสวิตช์สำรองมาให้อีก คือจะหาคีย์บอร์ดใน rate ราคานี้ที่ให้ของมาครบขนาดนี้บอกเลยว่ายากมากๆนะคะ และที่สำคัญตัวนี้เขามีที่รองข้อมือมาให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนี่ อันนี้บุ๋มก็ทำการประกอบร่างของน้องเขาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สีนี้นะคะเป็นสีดำจะเห็นได้ว่ามีความ cool ความเท่นะ และเป็นขนาดไซส์ 100% ที่เราคุ้นเคยกันนะคะทุกคน วัสดุของตัวนี้เนี่ยเขาใช้เป็นพลาสติก ABS ในการทำนะคะ ก็จะให้ feeling ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ ในส่วนของตรงนี้บุ๋มชอบมากตรงที่เราสามารถถอดเข้าถอดออกก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าตอนเอาเข้าเอาออกเนี่ยอาจจะแบบว่าค่อนข้างที่จะต้องใช้กำลังนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวน้องเขาเนี่ยจะล็อกอยู่ข้างหลังตรงนี้นั่นเองนะคะ เวลาดึงเข้าดึงออกก็ระมัดระวังกันด้วย และที่สำคัญตัวนี้ทุกคนเห็นไหม เขามีช่องสำหรับให้เราเก็บสายได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เสียบสายแล้วอยากอุ๊ยรู้สึกว่าสายมันยังยาวเกินไปอยู่เลย ก็สามารถเก็บใส่ข้างล่างคีย์บอร์ดแบบนี้ได้เลย สะดวกสบายมากๆ และนอกจากนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีที่สำหรับปรับระดับความสูง ซึ่งสามารถปรับได้ถึง 2 ระดับด้วยกันนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็ปรับขึ้นมาเหมือนกัน และก็จะมียางกันลื่นนะคะ อยู่แบบนี้เลยทุกมุมนะคะ เห็นไหมแม้กระทั่งที่ปรับระดับตรงนี้นะคะ ก็ยังมีมาให้นะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ และแน่นอนเขาทำที่ใส่สายมาแบบนี้ ที่เสียบ USB ของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นไหมนะคะ แต่ว่ามันจะมีรูเสียบ USB อยู่ตรงนี้นะคะ นอกจากนั้นมีอะไรอีกบ้าง ก็จะมีแถบข้างนะคะ ทุกคนให้ทุกคนดูแถบข้างตรงนี้เอาไว้ เขาจะมีไฟ RGB ออกมาตรงนี้ด้วย ในเรทราคานี้ได้ไฟ RGB ข้างด้วยนะคะทุกคน และยังไม่พอ เขายังมี knob มาให้ด้วยนะคะ เอาไว้สำหรับแบบปรับระดับเสียงอะไรต่างๆนั่นเองนะคะเฮ้ยคือราคานี้ได้ฟีเจอร์ขนาดนี้เลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เสียบไฟกันดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไง นี่นะคะทุกคนพอเราเสียบไฟเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูไฟชัดๆเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีไฟแบบนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญทุกคนจะเห็นได้ว่าปุ่มของเขาเนี่ย keycap ของเขาเนี่ยจะมีไฟทะลุด้วยนะคะสำหรับปุ่มด้านบน และก็จะเป็นไฟที่สามารถปรับได้แน่นอนนะคะ ซึ่งวิธีการปรับเปลี่ยนไฟนะคะก็คือใช้ FN แล้วก็ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะคะ หรือว่าจะไปต่อแล้วก็ไปต่อค่ะ นี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะคะ เรายังสามารถปรับพวกความเร็วแล้วก็ความสว่างได้ด้วยนะคะ ทุกคนที่ FN แล้วก็ลูกศรนะคะ ถ้าหากปรับลงเนี่ยก็คือจะมืดลง ถ้าหากปรับขึ้น ถ้าสุดแล้วมันจะมีไฟกระพริบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการปรับให้แสงสว่างมากที่สุดนั่นเองนะ และก็ยังมีปรับ speed ได้ด้วยนะคะทุกคนอันนี้คือ speed ช้าที่สุดก็จะเห็นได้ว่าน้องก็จะเปลี่ยนสีช้าลงนะคะ แล้วก็ถ้าหากเราไปเร็วที่สุด น้องก็จะแบบแทบจะกระพริบแบบนี้เลยก็ได้นะคะ มันก็แล้วแต่โหมดด้วยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการกดกดกดบุ๋มชอบโหมดแบบนี้มาก มันดูเท่มากเลยค่ะทุกคน นี่กดแล้วก็หายหายแบบนี้นะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีโหมดอื่นๆอีกด้วยนะคะทุกคน อย่างนี้อย่างนี้ก็มี แล้วก็ไปกันต่อ นี่อันนี้มันก็จะขึ้นเฉพาะจุด คือมีโหมดไฟให้เล่นน่ะเยอะมากนะคะ ลองมาเล่นกันได้นะ ต้องบอกเลยว่าต้องลองมาเล่นกันได้นะคะ หรือถ้าหากใครจะชอบเป็นสีเดียวอย่างเงี้ยก็มีนะ เดี๋ยวลองหาโหมดที่มันพอจะเปลี่ยนเป็นสีเดียวให้ได้ก่อนนะ เราจะลองเปลี่ยนสี นี่เห็นไหม กด delete ก็คือจะเปลี่ยนสีนะคะ FN delete ก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการได้เลย อันนี้มันก็เปลี่ยนได้เฉพาะบางโหมดนะคะทุกคน บางโหมด มีให้เลือกเล่นเยอะมาก และนอกเหนือจากนี้นะคะ ทุกคนเรายังสามารถปรับแต่งไฟด้านข้างได้ด้วยนะคะ โดยการที่นี่ไฟด้านข้างของเขาจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม วิธีการเปลี่ยนก็คือให้เราเนี่ยกด FN แล้วก็ตามด้วย Home ตัวนี้ค่ะ นี่ปึ้ง1ที อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดไฟนะคะทุกคนเห็นไหมมันก็จะสีอ่อนลง เดี๋ยวลองเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งปึ้ง นี่ นี่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ตามใจชอบของเรา เปลี่ยนเป็นสีเดียวก็ได้นะ หรือจะกลับมาเป็นไฟ RGB เหมือนเดิมก็ได้นะคะ ก็จะมีทั้ง RGB แบบวิ่งแล้วก็ไม่วิ่งเนาะบุ๋มก็จะชอบโหมดนี้ที่สุด แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้อีกนะ มี FN กับตัว N ตัวนี้นะคะ เราสามารถ บุ๋มไม่แน่ใจว่าปรับอะไรได้กับตรงนี้เนาะ อาจจะเป็นการปรับสีไฟนะคะทุกคน เดี๋ยวลอง อย่างเช่นโหมดนี้สีแดง นี่เห็นไหมนี่สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะทุกคน นี่ก็ตามที่เราชอบเลย <laughs> คือชอบความที่แบบเขาสามารถปรับแต่งได้หมดนี่แหละ นอกจากนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นพวกโชว์แสดงสถานะต่างๆนะคะ อย่างเช่นถ้าหากเราอยู่ใน Num Lock อย่างนี้นะคะ คือไม่สามารถกดตัวเลขตรงนี้ได้ มันก็จะไม่ขึ้นไฟ แต่ถ้าหากเราต้องการเอาออก เราก็แค่กดคืนแบบนี้ก็จะสามารถกดใช้ได้ตามปกตินะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีปุ่มอื่นๆให้ดูด้วยนะคะ ว่าตัวนี้ Caps Lock อยู่หรือเปล่า หรือว่า Windows Lock อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ยังมีเป็นปุ่มตรงนี้นะคะ ที่สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เอาไว้สำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ นี่มันจะมีตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นระดับเสียงเราก็ลองหมุนดู เห็นไหมว่ามันจะวิ่งขึ้นวิ่งลง อันนี้บุ๋มกำลังปรับขึ้น ปรับขึ้น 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 ถ้าปรับลง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเนี่ยบุ๋มจะมาลองถอดสวิตช์แล้วก็ถอด keycap ให้ทุกคนดูสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ตรงนี้แล้วกัน มา ปึ้ง ถอดง่ายๆเลยนะคะ จริงๆเราก็สามารถใช้ไอ้ที่เขาแถมมาก็ได้นะ แต่ว่าบุ๋มก็มีเหมือนกัน <laughs> ก็เลยใช้ของตัวเองนะคะ นี่ ถอดง่ายมากนะคะเดี๋ยวให้ดู keycap กันสักนิดนึงนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าตัวที่ไม่ได้เข้มเนี่ย พวกใสๆเนี่ย 3 ปุ่มเนี่ยก็คือจะสามารถมีไฟทะลุได้นะคะ ยกเว้นไอ้ลูกศรตรงนี้นะคะ จะไม่มีไฟทะลุให้ดูปุ่มอื่น บางปุ่มนี่ก็คือทะลุทั้งหมดเลยนะคะ ดูสิ นี่ แต่ส่วนมากก็ทะลุทั้งหมดอะคือหาได้ยากมากนะสำหรับ keycap ที่จะมีไฟทะลุทั้งหมดแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสวิตช์กันบ้างดีกว่า ในส่วนของสวิตช์ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ค่ะทุกคน มาเรามาลองดึงกันเลย อ่ะ เรียบร้อย ดึงขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เลยก็จะเป็นตัว Red Switch นะคะ แล้วก็เป็นขา 3 พินนั่นเองนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นที่ใส่สวิตช์ข้างล่างนะคะ ซึ่งก็จะรองรับแค่แบบ 3 พินเท่านั้นนะคะ ทุกคนใครจะซื้อพวกสวิตช์ต่างๆมาเปลี่ยนเนี่ย ก็อย่าลืมดูให้ดีๆนะคะ ว่าเป็นสวิตช์แบบ 3 พินหรือเปล่าเนาะ ซึ่งสวิตช์ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นสวิตช์ที่มีชื่อว่า Dust Proof Mechanical นะคะ ก็จะเป็นสวิตช์กลกันฝุ่นนั่นเองนะไม่ธรรมดาเขามีชื่อเรียกด้วยนะคะทุกคน อายุการใช้งานของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือเขาเคลมไว้ว่าประมาณ 50 ล้านครั้งได้ และก็ยังมีฟังก์ชัน Anti Ghosting ด้วยก็ถือว่าให้มาครบครันมากๆสำหรับราคานี้ โอเคเดี๋ยวบุ๋มจะใส่กลับเข้าไปเลยนะคะ ก็ต้องดูขาดีๆนะว่าอยู่ฝั่งไหนนะ 1 2 3 ใส่เข้าไป ปึ๊บ นี่เรียบร้อย ปกติดีนะคะ แล้วเราก็ใส่พวก keycap ต่างๆเข้าไป อ๋อแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน keycap กันหน่อยดีกว่าค่ะทุกคนเพราะว่าเขามีการแถม keycap มาให้ด้วย นี่ค่ะทุกคนเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย ก็จะมีปุ่มที่เขาให้มาทั้งหมด 9 ปุ่มนั่นเองนะคะ ตรงนี้ 4 ปุ่มแล้วก็พวกนี้อีก 5 ปุ่มนะคะ นี่เลยแล้วต่อไปเนี่ยเรามาทำการทดสอบฟังเสียงกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเสียงจะเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างสำหรับการรีวิวเมื่อสักครู่บุ๋มบอกเลยนะคะว่าในเรทราคานี้ ราคา 800 บาทมีทอนเนี่ย ตัวนี้เป็นหนึ่งในคีย์บอร์ดที่คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆแล้วนะคะทุกคน ซึ่งถ้าหากใครสงสัยว่าเอ้ยเอาใช้งานกับระบบอะไรได้บ้าง รุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้ง Windows Mac iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ ขอแค่เรามีสายในการเชื่อมต่อนั่นเองนะ ก็สำหรับ Nubwo X860 เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวในวันนี้เนาะก็ถ้าหากใครอยากได้เนี่ยบุ๋มจะแปะพิกัดลิงก์ไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็ปักไว้ในตะกร้าให้ด้วยแล้วกันนะคะ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้บุ๋มมาทำการรีวิวอีกเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย